เร็ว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  ติงในติงใน
สบายดีพี่น้อง
ติงใน ติงใน สบายดีค่ะสบายดี
มาหน่อย
สวัสดีป้าลุงเนี่ย
สบายดี สบายดีป้าลุงเอ
สบาย้ดีแล้ว
ย สบายดีก่อนสบายดีป้าลุงสบายดี
สบายดีแล้ว
สบายดีป้าลุง
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง
สบายดี สบายดีสบายดีสบายดีเอ้ย
เอ้า ดิ้นแห้งเลย
สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อน สบายด
ได้แล้ว
ี
พอแล้ว
สบายดีป้าลุงเอ้ยพูดพูดพูด นะนะ ตึ
เฮ้ย
ตึ
ดึงจะจะดึงจะ
ติติงตะติงหน่อย
โอ้จะเป็นดีดพี่น้องไปนะ กินข้าวแล้วไผ่
อย่างน้อยบอกยังไม่กินตอนเที่ยง
เออ เอามากินตอนเที่ยง
กินอะไรกินข้าวอะไรเหรอ
ตอนเที่ยงมันตอนเที่ยงบ่ายผูกมันกินเนี่ย
พูดพูดกินข้าวแล้วนี่ดีดงๆเลยเห็นนั่นน่ะพูดมามา
เออ
มาไม่ใหญ่ก็มึง ตะติงหน่อยซะตะติงหน่อยกัน
อ้วนไว้เนาะแม่เนาะใหญ่ไว้เนาะ
เออน่ะตะติงหน่อยตะติงหน่อยตะติงหน่อยอ่ะ
เออ เดือนหน้าก็เกือบสิบโล
อ่ะตะติงหน่อยกันนะ
ว่า
ตะติงหน่อยตะติงหน่อย
เมื่อวานปลาไปชั่งกันเจ็ดโลแล้ว
ตะติงหน่อย
เจ็ดโลอ่ะ
เจ็ดโล
ตะติงหน่อย
เออ
ตะติงหน่อยกันอ่ะ ตะติงหน่อยหน่อยตะติงหน่อยหน่อยตะ พูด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  อยู่ยืน ยืนยังวะ
เออหัวยืนนี่เนาะ
โอ้ยืน
เออ
เอาไปปิ้งเองก็ได้
ยืนอะไรยืน
เออ
ยืนยืน
ข้าวอยู่บนเรือน
เอา ยืนอะไรยืน ยืน ผ่อนผ่อนผ่อนตะติงหน่อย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 ตะติงหน่อยหน่อยโอ้ยก็ยืนผ่อนกว่า อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เมื่อยแล้วบ่
มีเสียเป็นยังกิน
กินข้าวน้ำไอ้แม็กบ่ ฮะ กินข้าวในแม็กบ่เอ้ย ฮะ กินข้าวในแม็กบ่
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวยังนี่
ขัวหมู อันนี้ยังไงกบ
อันนี้ ต้มเปื่อย
เปื่อยหมู ฮะ
ตอนนั่งอย่าเอาเพด้วยวะนี่
ดีดดองดอง
ตอนนั่งอย่าเอาเพแล้ววันนี้
กำลังดื้อ
อืม
อ่ะก็จะ
ว่าไง
ว่าจะกระตุกแล้ว
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อเลย
เด้งดึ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 ง
อุ้ย พุ่งพอพุ่งพอ พุ่งพอ
แท็กไปเตะบ้านใช่คือไปเตะบ้านใช่
ที่บ้านใช้
มันใส่สูทกีฬาใช่
หน่อยเนาะใส่ ที่บ้านเลย ตกแห้งแล้ว
อืม
เว้นนะได้อาบน้ำไม่ยอมไปฟื้นที่ยังนี่ได้อาบน้ำนะ
อืมอืมอืม
อืม
บุกินข้าวตอน
บ่ มันเฮ็ดยังอ่ะ มันจะกินกระชามกินกะละมังมาบ่นะบ่
เมื่อกี้นี่หายมีไง ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อาบน้ำแล้วพื้นที่ยัง
อืม
ป้อนข้าวจนบ่กินเห็นบ่
ยายมากเลยพี่น้อง
ไงไรนะ
ตรงไหนตรงไหนมาเลย
มันกินข้าว จะกินข้าวมีหวนชื่อข้าวให้กินโอ้ยได้กินข้าวใหญ่ไว้เนาะ อืม
ใหญ่ไวเนาะไม่ใหญ่เนาะ
อืม
ถ้าก็ใหญ่ขึ้นไวเลย
อืม อ้าว กินข้าวยังบ่พอมือบ่น่ะ อืมอืม
บ่อยลอยฮะ
อืม
มาหน่อย มาจินดาหน่อย
อืม น่ะ แม่ไปใช้อ่ะ
เมื่อยแล้ว
อืม
เมื่อกินข้าว
มาจินดาหน่อย
ปากเปื้อนแท้
มาจินดาหน่อย มาจินดาหน่อย
ได้กินข้าวอันนี้เพิ่นมีแห้ง
อืมดีดด่องด่อง
อืม โอ้ยกินข้าวมกมันบ่ยำให้มันยำข้าวลูกมันยังบ่ช้ำให้ข้าวมา
ตะกี้เนาะเขาที่ว่ามันสิ บ่ปากเว้าเขาจนที่ว่ามันสิ เงียบแบบนี้นะ คนสิบ่ดื้อวันนี้นะ เอาดื้อเขาดื้อเขาบัดนี้
ดื้อได้แห้งดื้อ อยากกินอันดีดื้อ ว้าว
ตกใจ
อยากกินอันดีดื้อ อืม ดื้อแท้บาดนี่บ่
เอ่อจินดาใหญ่ไว้เด้อมาเลี้ยงยายเด้อ
อืม
เออเออ เลี้ยงยายพ่อเด้อ
ใจสิได้กินแห้งใช่เด้เดี๋ยวบางยายกับหลานนี่ คืนกันปานที่ช่างเอา แนมแนมหลบนั่นแนมแท้ๆอ้าว
<laughs>
โอ้ย
เห็นรถหนทางพี่น้อง แน่นเป็นข้อเคล็ดแหละ
คำบทึกสายตาแล้วก็คำบบังก็แนมอยู่หันแหละ
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> มันดื้อ ก็เงาเพิ่งจะนอนจะแข้งโอ
จี้มา มา
อ้าว <laughs> เป็นยัง กูป้อนเขาคักๆอันนี้
ไปเบิ่งอีแม่ป้อน บักหลาเล็กน้อยกะ
อ้าวอ้าว
ขนาดนี้เป็นผู้ชายก็ยังเป็นเฉยมึงเบิ่งเป็น
มันอ้าแล้วก็งับเขาลูก
น่ะหูดังผมป้อนหูดังผมบัดนี้ อย่าป้อนเขาน้อง น้องกินข้าวได้หม่องเดียวคือปากหูดังมันน้องกินบ่ได้
อืม
อย่าเห็นรถอีกอะ
อ้าว อ้าว โอ้โอ้โอ้ โอ้ดื้อแข็งแรงเฮ้ย
อืมดื้อขึ้นซุมื้อมันแข็งแรงอะ
อืม
มันมีแฮงอะมันแข็งแรงกัน มันจะมันจะคลานนะเมีย
อืม
มันจะคลานก้มไปก้มไป
มันจะคานเนาะ
อืม
เอาเขาเอาเขาอิ่มแล้วบ่บัด น่ะ ป้อนเขาโอ้ยความมันอ่างแห้งน่ะ
ใหญ่ไว้เด้อมาเบิ่งยายเด้อ
ป้อนเขาไว้เอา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 โอ้ย
เด้ออีหลอยเด้อ เด้อละร้อยจินจาเด้อ
อ่ากินกระข้างไง
เออเออเอ้ายายตีเอาเอ้า
อืม
เอ้า
อืม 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 พอแม่เมื่อกินข้าวบ่ มันก็ไหวเขาลูก อืม อืม <laughs> มันย่านถือตากมันนั่น <laughs> โอ้บ่บุมันน้ำลุก ลุนน้ำไหม เอา
สองมือบ่ได้บัด
เอาเบื้องใดก็บ่ได้เอา
หมอกับพับตาผ้าพับรวยอีกได้
อืม จะเอาไว้ก็จะเอาละเนาะ นั่งจากได้เอ้ย
อ่ะอ่ะยอมแล้วอ่ะหายอ่ะ
อย่าอย่า ไม่ได้กินข้าวนะกินข้าวนะ
ลองดูลอง ลองหยอดหูดังดู แกงเห็ดละโงกพี่น้อยเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเห็นมันงอกไม่ใช่บ้าน
อีพอได้ไหม
เออเห็นมันงอกออก
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอยู่ดีมีแห้งบ่สู่ทุกคนเนาะ สมองสุบอล ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขภาพเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีแล้ว จินดาสบายดีแล้ว
สบายดีอะแม่ โอ้สบายดีเหรอ
พี่พี่
โอ้โหเอิ้นเอา
เฮ้ย
สวัสดีป้าลุงเว้ย
โอ้ย
จัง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  จังจังจัง จัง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 
มาแล้วเห็นก่อนฮะ